ยังไม่สู้ คริสเตียโน โรนัลโดเคยพูดว่าสักวันอยากจะทานข้าวกับเมสซี่ แต่นั่นอาจจะเป็นการเปิดใจแบบเขาเรียกว่ารักษาภาพแสดงมิตรภาพสักวัน แต่วันนี้ยังไม่มีวันเป็นไปได้ อะไรคือเหตุผลที่คริสเตียโน โรนัลโดและเลโอเนล เมสซี่ไม่มีวันทานข้าวกัน โค้ชฟิตเนสที่อยู่ในวงของนักกีฬาที่บี้กันเป็น number one บอกว่าการเป็นเพื่อนกับคู่แข่งนั้นแทบเป็นไปไม่ได้ เพราะนอกจากพวกเขา จะคิดถึงวิธีว่าจะโค่นคู่แข่งกันยังไงเนี่ย ไม่อยากอยู่ร่วมซีนกันฮะ ไม่ว่าจะเป็นในและก็นอกสนาม คิดง่ายๆทำไมหนังทำไมละครถึงมีชายเอกได้แค่เรื่องละคนน่ะทำไมไม่มีเรื่องละ2 3 4 คน ก็สองเสืออยู่หนึ่งถ้ำไม่ได้ ยกเว้นสวนสัตว์จะขืนใจบังคับเขา พวกนักข่าวและแฟนๆ ก็จะเปรียบเทียบกันตลอดเวลาไอ้ความหมกมุ่นว่าใครดีกว่าใครทำให้นักกีฬาบางคนเนี่ยคิดมาก อย่างโรนัลโดเนี่ยที่ประกาศว่าข้าคือ numero uno พวกมั่นใจสุดๆ อย่างเมสซี่ เนย์มาร์ สลาตัน ลึกๆก็ไม่ชอบหรอกฮะ บางคนนี่หวาดระแวงถึงขนาดคอยสังเกตว่าสื่อให้ความสนใจใครมากกว่ากัน เวลาขึ้นเครื่องบินใครได้ที่นั่งดีกว่ากัน เวลาอยู่ในสนามใครได้แชมพูหรือสบู่ที่หอมและราคาสูงกว่ากัน ในหนังสือ Searching for Novak ตัวตนจอโควิชจริงๆเป็นอย่างไรพูดถึงขนาดนักเทนนิสอย่างโนวัค จอโควิช ราฟาเอล นาดาล และโรเจอร์ เฟเดอเรอร์จะสังเกตกันแม้กระทั่งผ้าเช็ดตัวที่ผู้จัดการแข่งขันเตรียมให้ว่าใครได้ผ้าที่นุ่มกว่ากัน ดังนั้นเมื่อคุณแข่งกับใครสักคน คุณไม่อยากออกไปทานข้าวกับเขาหรอก เพราะว่ากลัวว่าการเปิดใจอาจจะพาไปสู่การเปิดมุมอ่อนไหว มันอาจจะทำให้คู่แข่งเห็นจุดแข็งจุดอ่อน และนำจุดเล็กๆมาวิเคราะห์ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบ เพราะ ถ้าเรารู้จักคู่แข่งยิ่งดี ยิ่งมีโอกาสชนะ ตัวอย่างชัดๆ คือบอริส เบเกอร์ครับ เขาเป็นนักเทนนิสที่มีช็อตเด็ดเสิร์ฟแรงมาก อังเดร อากาซี่ยอมรับว่า 3 แมตช์แรกที่เจอกับบอริสเนี่ยแพ้รวด เพราะรับลูกเสิร์ฟของบอริสไม่ไหว แต่มีวันหนึ่งด้วยความช่างสังเกต เขาเห็นจุดอ่อนที่แม้กระทั่งบอริสเจ้าตัวยังไม่เห็น นั่นคือ ละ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 ลิ้นฮะ คือจังหวะที่เขาโยนบอลกำลังจะเสิร์ฟเนี่ยบอริสจะมีสัญชาติ instinct แลบลิ้นฮะ ถ้าลิ้นที่แลบออกมาอยู่กลางริมฝีปาก แปลว่าเขากะจะเสิร์ฟตรงๆเข้าตัวคู่แข่ง แต่ถ้าแลบลิ้นเฉียงๆมาอยู่ริมปากทางซ้าย แปลว่าเขากะเสิร์ฟกว้างฉีกหนีตัว พออังเดรรู้ความลับจาก 3 แมตช์แรกที่เขาแพ้ 11 แมตช์ต่อมาอังเดร ชนะถึง 9 รายละเอียดเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดฮะเพลงหนึ่งเพลงทำให้เราได้ร่วมงานกับบาร์เซโลนา เน็กไทหนึ่งเส้นทำให้เราได้สุดยอดดีลจากอดีตทีมโรนัลโดยูเวนตุส
ถัดไป
แก้วน้ำหนึ่งใบทำให้เรามีซุปเปอร์คาร์คันเดียวในโลกคำแนะนำและคลิป 82 วิสามารถทำให้เราได้ของมีค่ายิ่งกว่าที่ดินและทองคำตอกย้ำปรัชญาที่เป๊ปและแชมป์คิดเหมือนกัน คุณต้องขัดตัวเองและความคิดให้ล้ำไม่มีใครตามทัน คิดและขัดให้ perfect คิดและขัดให้ดีขึ้น คิดและขัดและ repeat ไม่มีวันหยุด